สวัสดีครับ วันนี้เรามีที่ดินทำเลดีศักยภาพสูง บนถนนสังคมสงเคราะห์ใกล้โชคชัย 4 ลาดพร้าว 71 มาฝากนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด 2 แปลง แปลงแรก 401 ตารางวา แปลงที่ 2 377 ตารางวา รวมเป็น 778 ตารางวา อยู่บนพื้นที่สีเหลืองย4-21 นะครับ เป็นทำเลเด่นในชุมชนที่มีความต้องการสูง ที่ดินทำเลทองนี้ สามารถเข้าออกได้หลายทางจากทางโชคชัย 4 ลาดพร้าว 71 หรือมาจากทางถนนเอกมัยรามอินทราถนนนาคนิวาส โดยอยู่ห่างจากโลตัสและโฮมโปรเพียง 1.6 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เพียง 1.8 กิโลเมตร ห่างจากคริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์เอกมัยรามอินทราเพียง 3 กิโลเมตร และใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าว 71 นะครับ เพียง 1.6 กิโลเมตร เป็นที่ดินศักยภาพสูงที่มีความเจริญเติบโตเร็ว และการเดินทางสะดวกครบครัน ซื้อไว้ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะอยู่ในย่านชุมชนที่อยู่อาศัย โดยราคาที่เสนอขายเพียงตารางวาละ 130,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจติดต่อเราได้นะครับ ที่ Acute Realty Partner ครับ